สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียบใต้คาน Channal นะครับวันนี้กลับมาพบกับผมโกกากปอบเซียนเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วกันนะครับก่อนอื่นต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด ดอท คอม นะครับผมเว็บกีฬาออนไลน์นะครับผมที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนนะครับผมไม่มีประวัติการโกงนะครับตอนนี้เรามีระบบ ฝากถอนแบบอัตโนมัติภายในสามนาทีนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวนี้โกจะพาไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เชลซีแล้วกันนะครับ เรามาดูสถิติ head to head กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้สามนัดสุดท้ายนะครับผมล่าสุดเป็นฝ่ายของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่บุกไปเอาชนะเชลซีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ คู่นี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับผม ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วก็เป็นฝ่ายของเชลซีที่เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมมาได้สองประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับแล้วก็เสมอกันมาหนึ่งหนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ สถิติเจอกันมาเนี่ยมีประตูแน่นอนนะครับผม เรามาดูสถิติของเวสต์แฮมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับห้านัดสุดท้ายหลังสุดนะครับผมตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมรั้งอันดับที่สิบเจ็ดของตารางอยู่เรียกว่าอยู่โซนท้ายตารางแล้วก็หนีตกชั้นด้วยนะครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮมรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับพ่ายแพ้ไปแล้วสี่นัดนะครับผมเป็นการพ่ายแพ้สามนัดรวดหลังสุดที่ผ่านมานะครับล่าสุดพ่ายแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์มาสองประตูต่อศูนย์นะครับ ห้านัดที่ผ่านมานะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับผมเป็นการเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูเกมในบ้านกันบ้างแล้วกันนะครับในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านของตัวเองสามนัดนะครับเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับถือว่าเก็บไปได้แค่สี่แต้มนะครับทำแต้มหล่นหายไปเก้าแต้มถือว่าโอ้โหในบ้านของตัวเองเนี่ย ปีนี้เนี่ยเหนื่อยนะครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับล่าสุดเนี่ยเวสต์แฮมพ่ายแพ้ให้กับวูฟแฮมป์ตันนะครับผมสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามหนึ่ง แล้วก็ เป็นการเอาชนะไบรตันนะฮะเอ้ยเสมอไบรตัน สามสาม นะครับ ก็ถือว่า เกมในบ้านของเวสต์แฮมก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับฟังมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้างรวมทุกรายการเชลซีเก็บชัยชนะทั้งหมดได้ห้านัดเลยนะครับผมยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยเก็บ clean sheet ได้สามนัดนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแฮนดิแคปที่เปิดมาเป็นฝ่ายของเชลซีที่ต่อปอนะครับใครที่ไปอยู่เชลซีเรียกว่ารับทรัพย์แน่นอนนะครับ สำหรับเกมไปเยือนลูกทีมของ แฟรงค์แลมพาร์ดก็ถือว่ายังทำผลงานได้ ดีเยี่ยมเลยนะครับผมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับตอนนี้ก็ลูกทีมของเจอราร์ดเอ้ยแฟรงค์แลมพาร์ดนี่ก็เริ่มที่จะ เข้าที่เข้าทางกันแล้วนะครับผมล่าสุดก็ได้ตีโบเบเนอร์มารวมไปถึงอาคิมซีเอ็กด้วยแล้วกันนะครับสองนัดหลังสุดที่ผ่านมาเป็นฝ่ายของเชลซีนะครับที่บุกไปเอาชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เอาชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง นะครับถือว่าห้านัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยนะครับเชลซีรักษาสถิติสถิติไม่แพ้ในในเกมไปเยือนห้านัดรวดแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเวสต์แฮมเชื่อเลยว่าเจองานหนักแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบจากสถิติแล้วเนี่ยครับผมเชลซีเนี่ยเหนือชั้นกว่าเวสต์แฮมอย่างเห็นได้ชัดนะครับวันนี้เนี่ย โกยังมองว่าเชลซีเนี่ยนะครับ ถ้าได้ลูกแรกไวเนี่ยนะครับได้ลูกที่สองเนี่ยมาไวแน่นอนนะครับขอให้ได้ลูกแรกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความสบายใจนะครับวันนี้เหรียญราคาเปิดมาอยู่ที่นะครับผมเชลซีต่อหนึ่งลูกนะครับวันนี้โกวางให้ไปอยู่ที่เชลซีได้เลยนะครับผมวันนี้ก็เชลซีเนี่ยก็ รอลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลถ้วยนะครับฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับผมวันนี้โกให้เลือกไปอยู่ที่เชลซีต่อไปหนึ่งลูกแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ตามกันได้นะครับใครไม่ชอบก็สวนกันมานะครับผมวันนี้นะ แล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมเสียบใต้คาน Channel นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไปที่ลูกกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่เป็นการพลาดคลิปที่เรามาอัปเดตให้ทุกๆวันนะครับสำหรับ ทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆนะครับหนึ่งตัวทุกๆวันนะครับวันนี้โกต้องลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ